ชิงที่หนึ่งนะครับรอบกลับสายน้ำครับ สาวร่อนทองร่องน้ำแดงนะครับประเภทท้องถิ่นครับ ร่อนทองกับเจ้าแม่เหล็กไหลบ่ เจ้าพ่อเหล็กไหลนะครับ เจ้าปู่เหล็กไหลกับ สาวร่อนทองนะครับ สาวร่อนทองร่องน้ำแดงเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำ น้ำเงิน ร่อนกลับสายน้ำนะครับ เที่ยวแรก เหล็กไหลชนะนะครับ นี่เป็นรอบกลับสายน้ำครับ เสียงนี่ขาดนะครับ แหมแบบนี้ก็ แชมป์ก็คงจะเป็น เจ้าปู่เหล็กไหลเหมือนเดิมแหละครับปีนี้ ค่อนข้างห่างนะครับค่อนข้างขาดครับ แพ้ตรงช่วงที่เข้าทางโค้ง โค้งน้ำครับ เจ้าปู่เหล็กไหลเข้าดีกว่านะครับแล้วก็สปีดได้เร็วกว่าครับ ก็เป็นไปตามคาดครับ เจ้าปู่เหล็กไหลชนะสองเที่ยวครับครองแชมป์ด้วยพระราชทานไปครองครับ ประเภทเรือท้องถิ่นครับ